ายกนะพวกเพื่อไทยเลี้ยงตัวด่ากันทุกคนเลยผมว่า
อืม อ๋อเหรอฮะ
ครับแต่ตัวครับ
คือถ้าถ้าสลับขั้วปั๊บถ้าสลับข้างแปลงร่างไปอยู่ในซีกประชาธิปัตย์อืม
ใช่ใช่ถ้าไปเป็นหัวหน้าพรรคหรือว่าไปเป็นนายกอยู่ไทยทีมนั้นนะเพื่อไทยต้องด่าเหมือนกันนะคุณวิสารนี่ก็ต้องด่าเป็นคนแรกเลยผมว่าเพราะ
ครับ อืมอืม
ดูแล้วทำอะไรไม่เป็นจริงๆรอฟังเขาอย่างเดียว
เพราะอะไรเพราะทำไมถึงด่าเพราะว่าคำมันแรงเหรอคุณสมชาย
ก็ก็ไม่รู้แม่บ้านผมก็คนเหนือก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ครับอ้าวเหรอฮะ
เขาคนรุ่นใหม่
อ๋อเป็นคนเหนือรุ่นใหม่เหรอ
ครับ ครับเขาก็ไม่ยังไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน
นี่พยายามที่จะบอกว่าแฟนคุณสมชายก็ยังก็ยังอายุไม่มากทำนองนั้นยังยังสาวยังสวยอยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ยังสาวเขาสวยแต่ว่าเขาเขาเพิ่งเขารุ่นหลังไงเขาก็ไม่เข้าใจ
เออ เออเออเออ ครับ
แกจะถามเขาอยู่เนี่ยก็นั่งนอนถามเขาอยู่บอกเอ๊ะมันมันคำอะไรเขาไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืมเพราะฉะนั้นในมุมของคุณสมชายคิดว่ามันมันเป็นอะไรเป็นเป็นวาทกรรมหรือมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
มันก็น่าจะมีนะ
อ่า
มันน่าจะมีนัยยะจริงๆของเขาแหละเขาก็ต้องอาจารย์อาจารย์บุญมีนี่เขาก็
อืม
วิจารณ์มาตลอดนะเขาก็คงจะเขาก็ต้องคิดดีแล้วมั้งบางคนที่ก็ไม่ใช่พวกเดียวเขา
ครับ อืมอืม
เขาก็คงจะพูดเข้าทางทางยิ่งลักษณ์นะ
ครับครับอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณนะครับคุณสมชายครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่านี่คุณสมชายจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คือเรื่องคำเมืองอย่างที่ว่าเนี่ยผมเตรียมมาบางส่วนนี่ผมขออนุญาตนะครับนำมาจาก กำกำเมืองวันละคำนะครับที่เขามีการจัดทำขึ้นผมก็ขออภัยเจ้าของคนที่จัดทำนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็พยายามที่จะเข้าไปเปิดอ่านอยู่เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี่ฮะทั้งขี้ขำขี้ย่องขี้แบะขี้หักต้องแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีมาฝากกันนะครับนี่ฮะขี้แหย่ขี้แหย่เนี่ยแปลว่าขี้กากนะฮะขี้แหย่นะครับขี้ขี้ปุ๋มเหรอฮะขี้ปุ๋มก็แปลว่าแปลว่าพุงหรือว่าท้องนะฮะ ถ้าเป็นขี้เปี้ยนะฮะขี้เปี้ยเนี่ยเขาบอกว่าคนผอมบางไม่มีแรงคือเรียกได้ว่าผอมแห้งแรงน้อยอะไรทำนองอย่างนั้นนะครับและยังมีอะไรขี้จิขี้จิเนี่ยก็คือประเภทแบบขี้ ตานีที่เหนียวนะฮะก็คือขี้จินะฮะ ส่วนขี้จุเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกแล้วขี้จุเนี่ยแปลว่าอะไรขี้จุคงจะแปลว่าโกหกอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็มีขี้ลืมฮะขี้ลืมแปลว่าทู่หรือทื่อไม่มีคมฮะอันนี้ก็คือ คำศัพท์นะครับกำเมืองวันละคำก็แล้วกันขออนุญาตนำมาสั้นๆนะครับอ้าวมีสายเข้ามานะครับห้าสี่สี่เจ็ดสวัสดีครับ สวัสดีครับห้าสี่สี่เจ็ดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ใครครับ ใครครับ
ชินจังสองครับชินจังสองครับ
คุณชินจังสองเป็นคนเหนือหรือเปล่าคุณชินจังสอง
ครับ โอ้ไม่รู้เรื่องภาษาเหนือเท่าไหร่เลยครับเคยมีแฟนคนเหนือ
ไม่รู้เรื่องภาษาเหนือเลยมีพรรคพวกมีญาติมีเพื่อนเป็นคนเหนือไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเลยโอ้โหนี่
อ๋อเคยมีแฟนเคยมีแฟน
ทำ ทำไมไม่มีใครคบไม่มีคนเหนือคบขนาดนั้นเลยเหรอคุณชินจังสอง
อ๋อไม่ ก็พอแต่ว่าผมว่ามัน มันยังไงมัน คงเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะครับผมว่านะ
เอาพวกเรื่องจริงมาพูดเล่น <laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแม่
ครับ แต่ก็ไม่น่าจะโกรธนะ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเห็นบอกว่าเป็นรัฐบาลที่โกอินเตอร์แล้วนี่
อืม
ฝรั่งยังเล่นกันแรงกว่านี้เลยนี่ครับผมก็ไม่เห็นเขาโกรธกัน
อ่า ไม่รู้สิก็คือบางครั้งบางคราวคนที่เป็นผู้หญิงบางทีอาจจะไม่ไม่อยากจะเจอไม่อยากจะได้อะไรที่มันแรงมากจนเกินไปขณะที่คนที่อยู่รอบข้างก็มีความรู้สึกต้องคอยปกป้องก็เลยมองว่านี่มันอาจจะเป็นคำพูดที่เปรียบเลยที่มันหนักมันมันมากเกินไปก็ได้นะคุณจินจังสอง
จริงๆนะ มันเออ ไอ้ มันมันมันคำของท่านไอ้ของของของคุณธีรยุทธ์มันมีคำหนึ่งที่ข้าไม่ใช่เหรอครับ
อืมขี้ข้าก็คือพูดถึงประชาชนคนไทยเขาเปรียบเลยบอกว่าสังคมไทยทุกวันนี้เป็นสังคมขี้ข้าเออไม่ได้บอกไม่ได้ว่าใครบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมขี้ข้าคือต้องมีหาคนที่มาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเออ
มันมันผมว่ามันระบาดเข้าไป ไม่ไม่ผมว่ามันมันมันระบาดมาถึงพวกนักวิชาการเก่าๆที่
อ่า อืม
เคยมีเกียรตินะครับผมว่านะ
อ่า
ตอนนี้ก็เผยตัวตนมากมายเลย
อ่ามันจะมีผลต่อต่อภาพลักษณ์หรือว่าต่อความเชื่อถือในตัวของอาจารย์ธีรยุทธ์ไหมคุณจินจังสอง
ผมว่าไม่น่าเลย โอ้ไม่มีครับผมว่านะถ้าเราโดยโดยสามัญสำนึก
อืม อืม
คุณธีรยุทธ์นี่ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์นะครับ
อืม
สิบสี่คนสิบสี่ตุลาหลายคนอาศัยยี่ห้อสิบสี่ตุลามาหากิน
อ่าก็ไม่รู้ก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนอ่ะ
แต่คุณธีรยุทธ์ไม่เคยสร้างความร่ำรวยตรงนี้ครับ
อ่าเราก็ไม่รู้ว่าใครใครมาทำอะไรบ้างด้านหนึ่งก็มาเป็นนักการเมืองด้านหนึ่งก็เป็นนักวิชาการด้านหนึ่งก็ไปกลุ่มธุรกิจนะ
ครับ ครับ
คนตุลาหลายคนก็เป็นนักธุรกิจอยู่นะฮะ
ครับ คือ ถ้าเราจะขายวิญญาณมันก็รวยแหละครับผมว่านะ
อ่าอ่าอ่าอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณ
แต่คุณธีรยุทธ์ไม่เคยครับ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองนะครับครับขอบพระคุณนะฮะ
และเดี๋ยวอีกนิดนึงครับผมว่านะ อีกอีกนิดนึงครับผม
ครับขอบพระคุณฮะครับครับเอาละฮะก็มีอ่าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับสวัสดีครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับ
อีกนิดนึงได้ไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดครับ อ่าหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับขออภัยหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับสวัสดีครับ อ้าวหนึ่งเก้าแปดเจ็ดไปไหนแล้วพี่ พี่พี่ไปไหนเนี่ย <laughs> อุตส่าห์โทรศัพท์มาผมรับสายพี่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับ อ่ะไม่ยอมรับสายฮะนี่นะแม่เดี๋ยวโดนเปรียบเทียบเปรียบเลยเลยเนี่ยศูนย์แปดแปดแปดศูนย์สี่เจ็ดนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับใครครับ
สุชาติครับผม
คุณทวีชาติจากสุรินทร์ใช่ไหม
สุสุชาติสุชาติสุชาติ
อ๋อคุณสุชาติ อืม
ครับผม
สุชาติจากร้อยเอ็ดใช่ไหม
ครับสวัสดีครับท่านประจักษ์
ครับอืมไม่ได้จะเจอกันตั้งนานวันนี้เนี่ยลมอะไรหอกมาหรือว่าลมขี้ขำขี้ย่องขี้แบะเนี่ยหอบมา
อ๋อผมผมผมลมลมขี้หนาวผม
เหรอฮะ เออคิดว่าคำเปรียบเลยหรือว่าสมญาที่อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยมอบให้ทั้งอดีตนายกคนก่อนนายกคนปัจจุบันรวมนักกองทัพเนี่ย
ลม ลม
มันเป็นความจริงหรือมันเป็นแค่วาทกรรมที่ต้องการที่จะ สร้างความฮือฮาในมุมของอาจารย์สุชาติเนี่ย
ถ้าเป็นผมผมยินดีต้อนรับเลยครับผมผมถือเป็นคำชมให้กำลังใจ
ยินดีต้อนรับเลยใช่ไหม อ๋อเหรอฮะแม้อาจารย์สุชาติไม่ใช่เป็นคนที่ตกเป็นเป้าไม่ใช่คนที่ถูกให้สมญาอาจจะไปคิดอะไรมากนะสิ
ฮะ ถือเป็นคำ อุ้ยเขารักนะเขาตึงติเขาตึงติงถือว่าเขารักเขาให้กำลังใจ
อ่า โอ้ยใครจะไปบอกว่าเขา อาจะไปบอกเขาอย่างหนามก็ไม่ได้หรอกนายกเขาก็เป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีเนี่ยแม่เขาก็แต่งตัวสวยเขาก็เดินสายทำนู่นทำนี่เหมือนกันนะไปว่าเขาว่าแต่งตัวสวยไม่ทำอะไรวันๆหนึ่งมันก็ไม่ถึงขั้นอย่างนั้นนะคุณอาจารย์สุชาติ
โอ้ยฟังดู ฟังดูน่ารักจะตายเขาเขาชมเนี่ยนะนะเขาให้กำลังใจเนี่ยนะคิดอะไรมากมายก็
อ่า โอ้ไปคิดอะไรมากมายใช่ไหมแหมเดี๋ยวก็บอกว่างั้นจัดหนักให้อาจารย์สุชาติเดี๋ยวเจออาจารย์สุชาติเดี๋ยวก็บอกว่าเนี่ยให้สมญาอาจารย์สุชาติเนี่ยอาจารย์สุชาติจะเอาเปล่า
อืมอันนี้คือเขาต่ออายุให้เราอะนะ
อ๋อก็ต่ออายุให้เรา
เขาต่ออายุให้เราทำใจสบายสบายเลย
อ่า อ่าคิดคิดเสียว่าใครที่มามาพูดอะไรแรงแดงอะไรไม่ดีกับเราเนี่ยก็ถือว่าเขาให้พรทำนองนั้นใช่ไหม
เขาให้พรเขาต่ออายุเราจะได้รุ่งเรืองมีความสุขประเทศชาติจะได้เจริญ
อ๋อ อ๋อโอ้โหเนี่ย เนี่ยอาจารย์สุชาติจะไปจะจะบรรลุหรือยังตอนนี้
โอ้เกษียณแล้วมันต้องต้องจบแล้ว
อ๋อเหรอฮะเออเออเออเพราะฉะนั้นคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องอ่าคำเปรียบเปรยเป็นการอ่าอ่าเรียกว่า
ครับผม โอ้
แย่กันเล่นอะไรทำนองอย่างนี้ใช่ไหม
มันมันไม่สะใจเท่ากับรัฐบาลขิงแก่นะผมดูถ้าเปรียบเทียบกันแต่นั่นตรงๆเลย
อ่าอ่าอ่า ครับครับอ่ะเอาละเอาละขอบพระคุณนะอาจารย์สุชาตินะวันหลังโทรมาคุยกันใหม่นะอาจารย์สุชาตินะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับโชคดีครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะอ่ะมีสายเข้ามานะครับผม กดไม่ทันนะครับไม่รู้เบอร์อะไรที่โทรศัพท์เข้ามานะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับขออีกสัก สองสาม สายก็แล้วกันเดี๋ยวจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็โทรศัพท์เข้ามานะครับมาแล้วนะห้าสี่เจ็ดเก้าครับสวัสดีครับห้าสี่เจ็ดเก้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอนัตตาค่ะ
คุณอนัตตานี่เป็นคนเหนือหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> อ๋อเหนือเหนือครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เคยไปอยู่แต่ตอนนี้อาจจะเป็นคำค่ะ
อ๋อเหรอฮะ แล้วมีญาติญาติอยู่เหนือไม่มีเพื่อนที่รู้จักอยู่เหนือหรือเปล่าได้โทรไปถามไหมมันแปลว่าอะไรเนี่ยมันหนักจนเกินไปหรือมันเบาจนเกินไปหรือเปล่า
ถ้าเป็นคำ มีค่ะ ก็อาจจะเป็นคำล้อเล่นล้อกันได้เพราะว่าคนเหนือก็บางทีเขาก็พูดชอบเล่นกันก็มีอะไรก็มี
อืม อ๋อแต่แต่ฟังจากอาจารย์อาจารย์ชาญวิทย์บอกว่ามุมของอาจารย์ธีรยุทธ์เนี่ยไม่ใช่คนที่จะไปล้อเล่นไม่ใช่คนที่จะไปคอยแหย่คนนั้นคนนี้นะในบุคลิกของอาจารย์ธีรยุทธ์อ่ะ
อาจจะเป็นคำพังเพยหรือล้อเล่น ก็ เอาก็เหมือนขอโทษนะคะ เหมือนกับคำว่าอีโง่นะคือไม่รู้ทั้งรู้ว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่าพอมาถึงของอาจารย์อาจารย์เนี่ยธีรยุทธ์เนี่ย
อ่า ธีรยุทธ์อ่ะ
ก็อาจอาจจะเป็นคำพังเพยมั้งหรือคำพ้องจองหรือพูดเล่นไป แต่ถ้าเป็นจริง
อ่า
อ่ะ
อ่า
ก็ก็เป็นจริงคุณยอมรับไหมรัฐบาลยอมรับไหม
อืม แสดงว่าขึ้นอยู่กับคนที่ถูกกล่าวหาว่าว่าจะยอมรับหรือเปล่าถ้ายอมรับก็เป็นเรื่องจริงถ้าไม่ยอมรับเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการหยอกล้อปกติ
แล้วแล้วจริงๆแล้ว อ่า ก็ก็เอาเป็นว่าถ้าคิดถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงคุณก็ฟ้องสิฟ้องไปเลยถ้าคิดว่าเป็นเรื่องจริงคุณต้องปรับปรุงตัวเองเพราะคุณเป็นผู้นำของรัฐบาล
อืม อืม อ๋อ ครับ
คุณจะมาเล่นมาทำแบบนี้ไม่ได้ประชาชนเดือดร้อนมีเยอะแยะคุณคุณเข้าสภาบ้างคุณดูแลเขาบ้าง
อืม อ่า
ว่าประชาชนตอนนี้ทุกข์ร้อนแค่ไหน
ครับ
พอเวลาถึงสภาคุณก็ไปโน่นไปนี่
อืมเขาก็ไปไปปฏิบัติภารกิจในฐานะนายกหน้าคุณอนัตตา
ประชาชนคุณเป็นคนสาธารณะ
คืออาจารย์ธีรยุทธ์เนี่ยก็ถูกมองว่าแหมทีซีกของฝ่ายตรงข้ามประชาธิปัตย์หรือว่าในซีกของฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลไม่เห็นวิพากษ์วิจารณ์อะไรเลยอ่ะ
ไปมากเกินค่ะ
คุณอนัตตาจะตอบคำถามนี้ยังไง
ก็ ก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกครั้งอ่ะของอาจารย์ก็ติดตามการเมืองมาทุกครั้งใครไม่ถูก
อืม ครับ อืมใครเป็นรัฐบาลอาจารย์ธีรยุทธ์ก็ซัดเรียบเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องท่านก็ว่า ว่าอ่าว่าว่าทุกคนอ่ะอ่าอย่าง
ละไว้เออเออเออ
ไม่ไม่เคยละไม่เคยละแต่ทีนี้ว่าจะข้างไหนอ่ะแต่ตอนนี้คุณเป็นรัฐบาลอ่ะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ผู้คนเขาก็จับตามองคุณว่าคุณทำถูกต้องไหม
ครับ
ถ้าคุณทำไม่ถูกต้องเขาติมาคุณก็ต้องปรับสภาพตัวเองใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมครับครับ
อ่าคุณคุณต้องดูว่าประชาชนเขาพูดเนี่ยคุณมีส่วนผิดไหมคุณก็ต้องปรับปรุงตัวคุณต้องแก้ไข
อ่า ครับ อ่าถ้าจริงก็คือมาปรับปรุงตัวเองถ้าไม่จริงก็ต้องไม่ต้องไปใส่ใจนะ
ถ้าไม่ถูกต้องถ้าไม่ใช่อ่า อ่าถ้าจริงถ้าถ้าคิดมันร้ายแรงนะหรือว่าเพราะว่าถึงพ่อแม่หรืออะไรขอโทษนะคะคุณก็ไปฟ้องร้องเลยไปขึ้นศาลเลยฟ้องร้องไปเลยไปสู้คดีกัน
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอันนี้ยังไม่ถึงพ่อแม่หรอกอันนี้คือเรื่องส่วนตัวอะไรลอยชายไปมาวันๆแต่งตัวสวยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่หรอกอ่ะ
อ่า อ่ามันอ๋อมันมันมันธรรมดา
ครับครับ
อ่ามันธรรมดาคือเขาเป็นผู้นำเป็นคนของสาธารณะเขาเรียกคุณมา
อืมอืมอืม ครับ
คุณปรับปรุงตัวสิคุณทำให้ประเทศดีขึ้นสิเขาก็ไม่ว่าคุณ
อ่าอ่า ครับอ่ะเอาละเอาละครับขอบพระคุณนะครับคุณอนัตตาครับก็จับใจความได้แล้วขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับอ่ะขออีกสักสายก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวฮะมีสายเข้ามานะครับผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะฮะอ่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ่า หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะฮะหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผมน้องเพชรครับ
ครับได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินครับผม
อืม เป็นยังไงมั่ง
ผมว่า
สมญาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของจริงหรือเป็นเพียงแค่วาทกรรมหรือเป็นเพียงแค่ต้องการที่จะสร้าง จุดเด่นให้กับปาฐกถาที่มีขึ้น
ไม่ อย่างอาจารย์ธีรยุทธ์แล้วแกก็วิจารณ์ทุกรัฐบาลแหละครับอาจารย์
อืม
ที่ผ่านมาที่เราที่ที่ที่ผมคอยติดตามอยู่แต่แต่ไอ้คำพูดที่แกพูดมาเมื่อวานนี้ผมว่าเป็นเรื่องจริงครับอาจารย์
ครับ อืมเป็นเรื่องจริงเหรอ
นี่ไม่ใช่ว่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมพูดโดยเอาไปเปรียบเทียบเป็นว่าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วก็โจมตีไม่เกี่ยวแต่ที่เราดูภาพจากพฤติกรรมของรัฐบาลกับคุณทักษิณเนี่ยครับ
อืม อืม
มันมันเป็นจริงอย่างที่อาจารย์ธีรยุทธ์พูดเลยครับเพราะว่า เป็นยังไงประชาชนก็บอกกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
บริหารประเทศก็เจ๊งไปไม่รู้กี่แสนล้านประชาชนเดือดร้อนหมดแล้ว
อืมคือคือถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยก็ก็น่าจะคุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องไปใช้โอกาสงานที่มันออกในเชิงวิชาการหรือว่าเป็นงานรำลึก
และที่ผมพูดเนี่ยนะอาจารย์
เหตุการณ์ซึ่งคนทั้งประเทศเนี่ยสนอกสนใจปรากฏว่าไปเอาเวทีนี้มาใส่คำพูดมาใส่วาทกรรมที่ออกไปในเชิงที่ไปกันแน่กันแหนไปว่าเขาบางคนอาจจะมองอย่างนี้ไงคุณณเพชร
และอาจารย์อาจารย์ผมผมผมขอขอขอนั่นเลยนะ
อืม ครับ
ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงอาจารย์เพราะเราจะมาเล่นละครเราจะมา
อ่ามันโกหกกันไม่ได้ใช่ไหม
มันมันโกหกกันไม่ได้เพราะความเดือดร้อนมันจริง
แต่ทางซีกของรัฐบาลก็บอกแหมนายกเขาก็เดินสายทำนู่นทำนี่ไปต่างประเทศวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมน้ำท่วมนะอ่า
อ่ะ ใช่ อย่าง อ่าอย่างอย่างรัฐมนตรีมหาดไทยพูดผมก็เข้าใจนั่นแหละคือเขามองเขาเขาเขาไม่เคยมองตัวเองไงเขามองฝ่ายตรงข้ามผิดอย่างเดียว
อ่า ครับ อืมอืม ครับ
แล้วผมก็บอกว่าถ้าคุณไม่มองตัวคุณเองแล้วคุณบริหารประเทศแต่ประชาชนทุกวันเนี้ยแม้แต่เสื้อแดงกลับใจไม่ใช่น้อยนะครับอาจารย์และคนที่มีอุดมการณ์อย่างผมเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่ใช่น้อย
อืมอืมอืม
และประเทศมันไม่ใช่ของเล่นนะครับไม่ต้องมาพูดเราต้องคุยความจริงกันครับอาจารย์เพราะเรามันเดือดร้อนนะใครมาช่วย
ครับ อ่านี่คือของจริงเลยใช่ไหมของจริงอ่ะ
ต้องของจริงครับอาจารย์เราไม่ต้องมาย่อเยอะเราไม่ต้องมา
อืมอืมอืม
ประจบสอพอกันแล้วครับแล้ววันนี้ของจริงเท่านั้นที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ครับ
อ่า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 เอาละเอาละขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณน้ำเพชรนะครับสวัสดีนะครับอ่ะนี่ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะครับผ่านทางรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับอ่าถ้าไม่มีสายเข้ามาผมจะเบรกแล้วนะ
ครับครับ
อ่าวันนี้เนี่ยให้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพราะว่าเราสามารถที่จะกดได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะตัดสายได้เร็วนะครับเอ้าเราพักกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ